สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับสิพาไปชมบรรยากาศการไปขนงัวนะครับ พอดีไปซื้องัวเพิ่นไว้นะครับ งัวพวกนะครับ พวกที่เห็นเนี่ยก็เป็นงัวที่ผมไปเลาะหาฉีดยาเนาะ ฉีดยาฉีดวัคซีนให้เขาเจ้านะครับ ก็เลยถามราคาไปนำนะครับ ก็นั่นนะครับ ก็งัวเขาเจ้าก็อยู่ท่งอยู่ท่าครับ ซุมื้อนี้บ่ค่อยอยู่ในบ้านเนาะ ก็สิอยู่ท่งซะส่วนใหญ่นะครับ ก็นี่ก็เป็นทางเข้าไป ก็ถ้าฝนตกเข้าบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีตรงเขาเจ้าเทขี้ตมใหม่ มันเป็นมื่นนะครับ ก็เส้นทางนี่แหละครับ ก็เส้นทางเข้ามา เฮาก็พอเข้ามาได้ครับ เข้ามาได้ตรงที่ฝนเซาตกเนาะนะครับ งัวคู่นี้นะครับ เป็นงัวที่ผมไปซื้อไว้ราคา 50 กว่าๆ นะครับ 50 กว่าๆ เป็นแม่ลูกผู้นะครับ เป็นแม่ลูกผู้ ซึ่งเป็นลูกที่มันลูกเกือบปีอะนะครับ ลูกเกือบปี แต่ว่าแม่บ่กลับสัตว์ เพราะว่าแม่เขาผอมนะครับ เป็นงัวลูกผู้ เฮ็ดให้นะครับ การดึงนมเขามันค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นผู้ใดมีงัวผู้ก็แนะนำนะครับ ถ้ามันบ่กลับสัตว์อีหลี เฮาก็ต้องเฮ็ดเหนี่ยวนำนะครับ ตั้งแต่ 3 เดือน 3 เดือนถึง 4 เดือนแรกนะครับ จะได้บ่ต้องมาเสียเวลาจนแบบเกือบปีนะครับ งัวตัวนี้ให้ลูกสวยนะครับ ให้ลูกสวย แต่ว่าลูกห่างเนาะนะครับ ลูกห่าง อ้ายเขานี่มีลูกแล้วนะครับ อ้ายของตัวขาวเถิกน้อยนะครับ มีลูกแล้วนะครับ แต่ว่ากะลูกตัวขาวนี่ผัดเพิ่งใหญ่จั่งซี้นะ มันกะให้ลูกได้ 3 ปีต่อสองตัวประมาณนี้นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้มันก็ลูกงัวลูกห่างเนาะนะครับ ก็หลังจากที่มีการตกลงราคากันเรียบร้อยนะครับ ก็ได้นะครับ ได้นัดหมายกันกับเจ้าของวัวนะครับ ว่า เฮ้ย มื้อนี้ผมจะไปเอางัวมื้อนั้นมื้อนี้จั่งซี้นะครับ ผมก็ตกลงกันซื้อขายกันแล้วเนาะ ก็มัดจำไว้เพิ่นนะครับ ก็ผมมัดจำไว้ รอบนี้ผมมัดจำบ่หลายครับ มัดจำไว้หลักพันนะครับ 2-3 พันนะครับ แล้วก็ไปเอางัวนำเพิ่นมาเนาะนะครับ ซึ่งนะครับ งัวบางตัวเนี่ย งัวน้อยตัวนี้มันบ่มีเครานะครับ ลูกของงัวแม่เนี่ยนะครับ มันบ่มีเครานะครับ พอแต่บ่มีเคราแล้วมันเฮ็ดให้จับยากนะครับ ก็ต้องเอาเชือกคาวนะครับคล้องคอเขานะครับ บ่มีเครานี่ก็คือบ่ทันได้สนเครานะครับ เขาเชือกผูกคอซื่อนะครับ เบิ่งจากแม่เขาครับ แม่งัวตัวนี้ค่อนข้างผอมนะครับ ผอมเพราะว่าลูกผู้มันดูดนมค่อนข้างคัก แต่ว่าลูกนี่สิอ้วนดีหลายนะครับ พอแต่เฮาคล้องลูกเขาเสร็จอะนะครับ คล้องคอลูกเขาเสร็จ เฮาก็จูงมาพร้อมกันกับแม่ครับ ก็จูงมาพร้อมกันเพื่อที่จะขึ้นรถนะครับ ถ้าเฮาเอาขึ้นทีละตัวนะครับ มันก็บ่รู้สิย่างไปจั่งใดนะครับ เฮาก็ต้องไล่ไปคู่กันนะครับ ก็ค่อยเอาขึ้นคู่กันทีละตัวนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ ผมอาจจะบ่ได้นะครับ ถ่ายประชิดปานใด เพราะว่าการที่ตั้งกล้องอะเนาะ มันก็ใช้เวลาตั้งกล้อง มันบ่มีคนถ่ายคลิปให้ ก็อาศัยตั้งกล้องเอานะครับ ก็อาจจะบ่เห็นทุกมุมทุกภาพเนาะนะครับ ผมส่วนมากผมก็จะเป็นผู้ไล่งัวนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่นะครับ รถที่จ้างเขาเจ้าไปเนาะ เป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละนะครับ ก็ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นมาได้นะครับ เพิ่นก็ราคากันเองครับ รถขนในโซนขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น สารคาม อีหยังเนี่ยนะครับ เพิ่นไปได้หมดนะครับ ก็ติดต่อเพิ่นมาได้นะครับ ก็นี่แหละครับบรรยากาศก็เริ่มต้นก็เบิ่งจังหวะมันครับบางทีก็เอาแม่ขึ้นก่อนบางทีก็ลูกขึ้นก่อนนะครับส่วนมากก็สิเป็นเอาแม่ขึ้นก่อน ก็พื้นที่ที่เราเอาขึ้นนะครับเราก็พยายามหาที่ที่มัน คิดว่าขึ้นง่ายที่สุดนะครับถ้าขึ้นสูงมันก็ขึ้นยากแน่นะครับแต่ถ้ามีท่าขึ้นท่าลงเสียมันก็ขึ้นง่ายอันนี้เทียบใช้คู่สาเพิ่นเลยนะครับ เทียบใช้คู่สาผมเป็นคนไปไล่งัวนะครับตอนนี้ที่บ่เห็นผมเนี่ยนะครับผมไปไล่งัวอยู่ข้างหลังนะฮะ มันก็ค่อยๆไล่ไปทีละตัวนะครับผูกใส่ใกล้ๆกันเราก็ค่อยๆต้อนค่อยๆขึ้นนะครับกว่าจะขึ้นได้นี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับการขึ้นงัวแต่บางตัวนี่ตัวใดมันง่ายก็จูงขึ้นรถได้ก็มีนะครับมันก็แล้วแต่ตัวเนาะครับผมก็บ่แม่นมืออาชีพดอกแต่ว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ พื้นที่เนี่ยนะครับก็คอยระมัดระวังเอานะครับบางทีเรางัวบางทีมันดิ้นบางตัวนี่มันดิ้นมันหยังก็นี่นะครับจั่งตัวเนี้ยนะครับพอตาดิ้นลงมาเนี่ยตะปูบาดดากเลยนะครับบาดดากเฮ็ดให้เขาบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับแต่ก็บ่ถึงกับเป็นหยังหลายนะครับก็แค่บาดนิดหน่อยนะครับ ทีนี้การที่เราเอางัวขึ้นเนี่ยนะครับก็เนี่ยครับค่อยตอนขึ้นเนาะพอตอนขึ้นแล้วนะครับแต่เบิ่งแม่มันสิขึ้นก่อนครับ เราได้จังหวะเราก็ค่อยเอาขึ้นทีละตัวทีละตัวนะครับมันดิ้นหนีพอสมควรนะครับ การที่งัวบางตัวนะครับมันดิ้นแรงดิ้นหยังนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเขาบ่เคยเขาย้านเราเนาะ นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเราก็บังคับขึ้นเอานะครับ อันนี้เริ่มต้นจากแม่ของเขานะครับก็คอยไล่แม่เขาขึ้นนะครับก็ต้อนขึ้นมาจั่งซี้ล่ะนะครับก็ไล่ขึ้นแม่มันขึ้นบ่ค่อยยากหรอกครับแม่มันเพราะว่ามันก็ งัวอาจจะบ่เคยขี่รถดอกครับแต่ว่าท่ามันสูงอะนะท่ามันสูงมันก็แค่ก้าวขาเข้ามาเราก็ไล่มาได้ระดับหนึ่งนะเพียงแต่ว่าลูกเขาเนี่ยอาจจะตื่นนิดหน่อยแต่ว่าถ้าแม่เขาขึ้นแล้วนะครับ ลูกมันก็ขึ้นบ่ยากนะครับเพราะว่ามันก็เห็นหมู่ขึ้นไปแล้วนะมันก็อยากแล่นนำก้นกันปั๊บมันก็ง่ายจั่งซี้นะส่วนมากมันสิมีปัญหาอยู่คือตัวแรกถ้าตัวแรกขึ้นแล้วตัวสองมันก็บ่ยากนะครับ อันนี้ก็คือมาชมนะครับบรรยากาศไปหาแก่งัว แถวบ้านใกล้ๆนะครับประมาณ9โล10โลนะครับเราก็ อันใดพอได้ก็เอานะครับงัว หารายได้ทุกทางนะครับ ซึ่ง ต้องบอกนะครับว่างัวตัวนี้เอามาแล้วมันอาจจะไปฝืดแหน่ผมอาศัยว่าผมเอาราคามา คือให้เพิ่นอยู่ได้นะครับให้เพิ่นอยู่ได้แล้วก็ผมก็อยู่ได้แต่ว่าผมอาจจะต้องมาเสียเวลานิดนึงคืออาจจะต้องมาใช้เวลาให้งัวแม่เนี่ยมันอ้วนขึ้นผมบ่แม่น นายฮ้อยเต็มตัวนะครับอาจจะบ่เก่งเท่าเขาเจ้านะครับ บ่เก่งเท่าเขาเจ้าผู้เพิ่นอ่านขาดนะเพิ่นไปต่อบ่เก่งมันเถาะไปนะครับเห็นราคาที่มันพอสิเป็นไปหน้ามาหลังก็ อาจจะได้นิดหน่อยนะครับต่อบ่เก่งแต่ก็นะครับอาศัยว่าเรามาเลี้ยงต่ออีกจักเดือนหนึ่งสินะครับอาจจะเสียเวลาแหน่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็เบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยนะครับอันใดมันพอไปเร็วก็ไปเร็วอันใดพอ นะครับพอเลี้ยงก็เลี้ยงไปแล้วแต่สถานการณ์เนาะนะครับ นะครับ หลังจากที่แม่เขาขึ้นแล้วนะครับ ลูกมันก็ขึ้นได้นะครับ มันก็ขึ้นได้ง่ายนะครับ พอแต่ขึ้นแล้ว เฮาก็ฟ้าวปิดดากครับ ปิดท้ายรถไว้ก่อนนะครับ ถ้าเฮาปิดท้ายแล้วมันก็สิป้องกันเนาะ ป้องกันบ่ให้งัวออกไปนะครับ การผูกงัวนะครับ ส่วนมากแล้วเพิ่นสิแนะนำนะครับ การผูกงัวนี่สิบ่ผูกสูงเด้นะครับ ผูกเข้างัวนี่ ลางคนบอกว่าผูกเข้างัวสูง แต่ว่านะครับ หลายๆ คนน่ะ เพิ่นบ่อยากผูกสูง เพราะว่าหยังว่าติ ก็คือเพื่อว่าถ้าเฮาผูกเข้าสูงน่ะ งัวเขาจะเต้นขึ้นสูงนะครับ เต้นข้ามหลังรถจั่งซี้นะครับ คือเห็นหลายๆ คลิปนะครับ หลายๆ ภาพที่เขาแชร์กันมา งัวเต้นข้ามไปอยู่หน้ากระจกรถนะครับ คือเขาตื่นเขาย้านนะครับ สัตว์เขาก็ย้านนะครับ เขาบ่เคยขี่เคยขึ้นเนาะ ถ้าตัวใดมันเคยขี่เคยขึ้นมันก็สิบ่ย้าน แต่ถ้าตัวใดมันเคยขี่เคยขึ้นมันก็บ่ย้านนะครับ อันนี้คือพามาชมเนาะ บรรยากาศการไปขนงัวนะครับ ขนงัวผมก็สิเอามาไว้คอกนั่นแหละครับ มีผู้ใดมาสนใจก็มาเบิ่ง มาเบิ่งก็ขายไปนำนะครับ งัวตัวนี้ที่ผมบ่ย้านเพราะว่าหยัง ผมไปฉีดวัคซีนมันมาแล้วครับ ผมเลยบ่ย้านโรค ผมฉีดวัคซีนทั้งปากเท้าเปื่อยแล้วก็คอบวมมาเรียบร้อยนะครับ งัวคอกนี้นะครับ ผมก็นะครับ ก็เลยบ่ย้านดอกว่า เอ้ย สิมีปัญหาเรื่องโรคระบาดหรือหยังบ่นะครับ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดวัคซีนเรียบร้อย เฮาก็มั่นใจในระดับหนึ่ง อาจจะบ่ 100% แต่ก็มั่นใจได้พอสมควรนะครับ ว่าเฮาเฮ็ดวัคซีนแล้วนะครับ เฮาก็มั่นใจในสิ่งที่เฮาไปเฮ็ดเองนะครับ ก็หลังจากที่นะครับ หลังจากที่มาฮอดคอกนะครับ เฮาก็เอางัวลงนะครับ เอางัวลง ทั้งแม่ทั้งลูกเขาอะนะครับ เอาลงแล้วก็ถ่ายพยาธินะครับ ถ่ายพยาธิ ฉีดยาบำรุงนะครับ แล้วก็เฮาก็ให้หัวอาหารเขานะครับ มาเบิ่งอีกเดือนหนึ่งนะครับ สิเป็นสภาพจั่งใด อันนี้ก็คือนายฮ้อยมาถ่าเอาอยู่คอกแล้วครับ เพิ่นมาต่อรอง แต่ว่าบ่ได้กันมื้อนั้นเนาะครับ ก็นี่แหละครับ บรรยากาศการไปขนงัวของผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ